ตาเอ๋ เลิกเตยล่าแล้วมื้อนี้
กระสือกลางวันมันเป็นยิง
เอา อะ ไปงัดขวา
โอ้
โอ้ยเรียนนะแม่ เออเด้อเออเด้อเออเด้อดูไปเล่นกับพี่อายไปไปเล่นกับพี่อายไปเร็วๆนู่นไปเล่นกับพี่อายเร็วๆ ไปเตะไปไปเตะกับพี่อายเร็ว นะเร็วๆไปเล่นกับพี่อายเร็วๆไปเตะกับพี่อายเร็วๆนั่นเร็วๆเร็วๆเร็ว ไป นั่น นั่นไปเล่นกับพี่อายไป เดี๋ยว
ตีบอลจะได้ตีไปข้างหลังจากสัตว์
เร็วไปเล่นบอลกับพี่อายไปนี่ตัวเล็กนี่เล่นบอลกับพี่อายไปเร็ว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 นั่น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  เอาวิ่งเร็วเร็ว
โอ้ เข้า
น้องเบ น้องเบไปเตะไป
ไปเลยก่อน ไปอย่างไรไหนพี่อยู่
น่าน่าน่าน้องเบเตะเร็ว
ป่าขโมด
เร็วเร็วน้องเบไปเตะแล้วลูก
โอ้ย
เอ้ยนั่นนั่นนั่น
นั่นจะพัดไปโดนขโมด
ไอ้น้องเบไปเตะไปลูกไป พี่ไอายเตยลาเสร็จก็มาเล่นกับน้องเบลนั่น ดูเล่นกับยายสาเนี่ยกับน้องเบอาเบ
เอ้า หนึ่ง สองสาม
อาเร็ว อาเตะเตะ
เอายืนเอออยู่
อาเตะ ยืนเอ๋ออยู่อาเตะ อาเตะเร็ว
กระสือกลางวันมันเป็น
อาเตะเตะเตะ แล้วงั้นหัวอาขาหน่อย อาเตะเร็ว
นี่ทุกสิ่งธรรมดาธรรม
เอามากันหัว
โอ
เร็ว้เร็ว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 ยืนยิ้มอยู่เลยอาเตะเตะไปให้พี่อายเร็ว
ย เตะพี่ไอ้แล้วเตะพี่ไอ้
อ่ะไปเตะให้พี่อายไปเตะไป
เตะเตะแล้วเตะเตะเตะ
เตะไปเตะ เตะอายุนไปโอ้เก่งตังเลย นั่นเก่งตังเลยนั่นโอ้ นั่น ไปเตะช่วยพี่อายไป ไปเตะช่วยพี่อายเร็วๆ เตะเร็วๆนั่น นั่นเร็วเร็วเร็ว
เออฮึบ โอ้โอ้โอ้ เออให้น้องให้น้องเออมองให้น้องมัน
นั่น เอ้ย เอ้ย
กวด
เอ้ยเอาเอาเอาเร็ว
เตะเตะเอาเบิ่งหมอนนะไป
เออ เออน่ะ
เออดูหมอนดูหมอน
เอ้ยเอาเอาอุ้มเอาโยนไปพี่อายไปโยน เออเออ เออเออนั่น <laughs> โอ้ยไอตัวเล็ก
ไอ
เล่นกับพี่อาย
ไอแฟนงานมามือเนี่ย รถแห่เหรอ
<laughs> เอา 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 เอา
โอ้ยไม่เห็นมันเป็นแต่อนุบาลแท้โอ้ย เขาแยกย้ายกันไปแจ็คกูคอสก็สวย
เออ
จะเป็นหลายแห้ง
ดูดูดู
กระสือกลางวันมันเป็น
น้องอายออกกำลังกายตอนเต้ยลาเสร็จนะคะกิจกรรมนะคะ
ไป
<laughs> เย้ เลิกเตยล่าแล้วมื้อนี้
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง
เอา ไปงัดหัว
โอ้
โอ้ยเรียนนะแม่ เออเออเออดูดูไปเล่นกับพี่อายไปไปเล่นกับพี่อายไปเร็วๆไปเล่นกับพี่อายเร็วๆ ไปเตะไปไปเตะกับพี่อายเร็ว นะเร็วๆไปเล่นกับพี่อายเร็วๆไปเตะกับพี่อายเร็วๆนั่นเร็วๆเร็วๆเร็ว ไป นั่น นั่นไปเล่นกับพี่อายไป เดี๋ยว
ตีบอลจะได้ตีไปข้างหลังจากสัตว์
เร็วไปเล่นบอลกับพี่อายไปนี่ตัวเล็กนี่เล่นบอลกับพี่อายไปเร็ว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 นั่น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  เอาวิ่งเร็วเร็ว
โอ้เขา
น้องเบ น้องเบไปเตะไป
ป้ายังก่อน ป้ายังก่อนไหนพี่อยู่
น่าน่าน่าน้องเบเตะเร็ว
ป้าขโมด
เร็วเร็วน้องเบไปเตะแล้วลูก
โอ้ย
เอ้ยนั่นนั่นนั่น
นั่นจะพับไปโดนขโมด
ไอ้น้องเบไปเตะไปลูกไป พี่ไอเต้ยลาเสร็จก็มาเล่นกับน้องเบลนั่น ดูเล่นกับยายสาเนี่ยกับน้องเบอาเบ
เอ้า 1 2 3
อาเร็ว อาเตะเตะ
เอา
อาเตะ
เอออยู่
ยืนเอ๋ออยู่อาเตะ อาเตะเร็ว
กระสื
อาเตะเตะเตะ
อกลางวันมันเป็น
แล้วงั้นหัวอาขาหน่อย อาเตะเร็ว
นี่ทุกสิ่งธรรมดาธรรม
เอามากันหัว
โอ
เดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยวยืนยิ้มอยู่เลยอาเตะเตะไปให้พี่อายเร็ว
ย เตะพี่ไอ้แล้วเตะพี่ไอ้
อ่ะไปเตะให้พี่อายไปเตะไป
เตะเตะแล้วเตะเตะเตะ
เตะไปเตะ เตะอายุนไปโอ้เก่งตังเลย นั่นเก่งตังเลยนั่นโอ้ นั่น ไปเตะช่วยพี่อายไป ไปเตะช่วยพี่อายเร็วๆ เตะเร็วๆนั่น นั่นเร็วเร็วเร็ว
เออฮึบ โอ้โอ้โอ้ถึง เออให้น้องให้น้องเออมองให้น้องมัน
นั่น เออ เออ